大家来唱，大家来唱，佛婆摩，佛婆摩，佛婆摩，佛得的那么真好玩。
สวัสดีครับเพื่อนผู้ฟัง พบกันในวันนี้เราจะมาเรียนวิทยาลัยภาษาจีนทางอากาศภาคเรียนที่สอง บทที่สิบหกของแบบเรียนชั้นสูง บทที่สิบหกเป้าเก้าเอ้อ รายงานหรือว่าฟ้องตอนที่สอง ในบทนี้นะครับเราจะมาเรียนสนทนาภาษาจีนกลางที่เกี่ยวกับคำว่าเป้าเก้ากันต่อ คำว่าเป้าเก้าแปลว่ารายงานหรือแปลว่าบรรยายนอกจากนี้แล้วนะครับยังมีความหมายในทำนองว่าฟ้อง อย่างในสถานที่ทำงานบางคนมีนิสัยชอบนำเอาเรื่องของคนอื่นไปฟ้องต่อผู้บังคับบัญชาลักษณะเช่นนี้ในภาษาจีนเรียกว่าตาเฉียวเป้าเก้า
第十六课报告二课文。妈，哥哥嫌我笨，不让我玩他的电动玩具。
哥哥别欺负弟弟，弟弟小，你要教他啊。
我才没欺负他呢，他自己在学校欺负女生，被老师处罚，真丢脸。
弟弟，是真的吗？怎么可以这么不听话呢？妈是怎么教你的？
哼，告状鬼，最爱打小报告了。
ในบทที่สิบห้าเราเคยเรียนไปแล้วกับคำว่าเป้าเก้าซึ่งแปลว่ารายงานหรือว่าทำรายงานนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีความหมายในทำนองว่าฟ้องคือนำเอาเรื่องราวต่างๆของคนอื่นไปร้องเรียนต่อผู้บังคับบัญชาหรือต่อคนอื่นนะครับลักษณะเช่นนี้เรียกว่าตาเป้าเก้าหรือว่าตาเฉียวเป้าเก้า แปลว่าฟ้องนะครับ ต่อไปมาดูประโยคสนทนาในบทนี้ซึ่งเป็นการสนทนากันระหว่างคุณแม่และลูกสองคน ลูกคนเล็กฟ้องต่อคุณแม่ว่า 妈哥哥嫌我笨不让我玩他的电动玩具คุณแม่ครับพี่ชายเขาหาว่าผมโง่ไม่ยอมให้ผมเล่นเกมไฟฟ้าหรือว่าเกมกดของเขา คำว่ามาก็คือแม่คุณแม่ครับ เก้อเก้อคือพี่ชายเฉียนแปลว่าบ่นแปลว่ารังเกียจหรือแปลว่าว่าอย่างไม่พอใจหรือหาว่านะครับเรียกว่าเฉียน วัวเปิ้นผมโง่เปิ้นแปลว่าโง่นะครับเฉียนวัวเปิ้นก็คือรังเกียจว่าผมโง่หรือว่าหาว่าผมโง่เก้อเก้อเฉียนวัวเปิ้นพี่ชายหาว่าผมโง่不让我玩他的电动玩具ไม่ยอมให้ผมเล่นเกมไฟฟ้าหรือว่าเกมกดของเขา不让ก็คือไม่ยอม不让我玩ไม่ยอมให้ผมเล่น他的ของเขาเตี้ยนต้งหวานจี้แปลตามตรงแปลว่าเครื่องเล่นไฟฟ้าในที่นี้หมายถึงวิดีโอเกมหรือว่าเกมไฟฟ้าหรือเกมกดนะครับเรียกว่าเตี้ยนต้งหวานจี้คำว่าหวานจี้ก็คือเครื่องเล่นหรือว่าของเล่นเด็กเตี้ยนต้งแปลว่าทำงานด้วยไฟฟ้า 电动玩具ก็คือวิดีโอเกมหรือว่าเกมไฟฟ้าหรือเกมกดก็ได้นะครับเรียกว่าเตี้ยนต้งหวานจี้ เมื่อได้ยินคำฟ้องของลูกคนเล็กคุณแม่ก็บอกกับผู้เป็นพี่ชายว่า哥哥别欺负弟弟弟弟小你要教他พี่อย่ารังแกน้องน้องยังเล็ก เธอต้องสอนเขาสิ哥哥别欺负弟弟พี่ชายอย่ารังแกน้องชายประโยคนี้แปลโดยตรงเลยนะครับ哥哥ก็คือพี่ชาย别欺负弟弟อย่ารังแกน้อง欺负แปลว่ารังแก别欺负ก็คืออย่ารังแกหรือห้ามรังแก弟弟小น้องยังเล็ก小ในที่นี้หมายถึงอายุยังน้อย弟弟小ก็คือน้องชายอายุยังเล็ก你要教他คุณแม่บอกผู้เป็นพี่ชายว่าเธอจะต้องสอนน้องสิ你要教他เธอจะต้องสอนเขา เขาในที่นี้ก็คือน้องชายนะครับ ฝ่ายผู้เป็นพี่ชายก็ฟ้องต่อแม่บ้างบอกว่า我才没欺负他呢他自己在学校欺负女生被老师处罚真丢脸ผมไม่ได้รังแกน้องสักหน่อยตัวเขาเองต่างหากรังแกนักเรียนหญิงในโรงเรียนถูกครูลงโทษหน้าไม่อาย我才没欺负他呢ผมไม่ได้รังแกน้องสักหน่อยหรือผมไม่ได้รังแกเขาสักหน่อย我才没ผมไม่เคยเลย欺负อธิบายไปแล้วเมื่อสักครู่แปลว่ารังแก欺负他ก็คือรังแกเขาในที่นี้หมายถึงรังแกน้อง我才没欺负他呢ผมไม่ได้รังแกน้องสักหน่อยหรือผมไม่ได้รังแกเขาสักหน่อย他自己在学校欺负女生ตัวน้องเองหรือตัวเขาเองต่างหากรังแกนักเรียนหญิงในโรงเรียน他自己ก็คือตัวเขาเอง自己ก็คือตัวเอง在学校อยู่ในโรงเรียน学校แปลว่าโรงเรียนนะครับ在学校ก็คือในโรงเรียนหรือว่าอยู่ในโรงเรียน欺负女生รังแกนักเรียนหญิง女生แปลว่าเพศหญิงหรือว่านักเรียนหญิง欺负女生ก็คือรังแกนักเรียนหญิง被老师处罚ถูกคุณครูทำโทษ被老师ก็คือถูกคุณครู处罚ทำโทษหรือว่าลงโทษเรียกว่า处罚真丢脸หน้าไม่อายหรือน่าอายจังเลย丢脸แปลว่าปล่อยไก่แปลว่าน่าอาย真丢脸แปลว่าหน้าไม่อายหรือน่าอายจังเลย คุณแม่จึงได้ถามผู้เป็นน้องชายว่า弟弟是真的吗怎么可以这么不听话呢妈是怎么教你的เป็นความจริงไหมลูก ทำไมจึงไม่เชื่อฟังอย่างนี้แม่สอนลูกเอาไว้อย่างไร ตี้ตี้แปลว่าน้องชายชาวจีนเวลาเรียกคนใกล้ชิดนะครับบางทีก็เรียกตามคนอื่น เพราะฉะนั้นตี้ตี้ในที่นี้หมายถึงว่าลูกคนสุดท้องนะครับในภาษาไทยก็คือลูก是真的吗เป็นอย่างนี้จริงหรือไม่เป็นจริงหรือไม่怎么可以这么不听话呢ทำไมจึงดื้ออย่างนี้ทำไมจึงไม่เชื่อฟังอย่างนี้不听话呢ก็คือไม่เชื่อฟังดื้อนะครับ妈是怎么教你的แม่ได้สอนไว้อย่างไร教你的ก็คือสอนเธอไว้怎么教你的ก็คือสอนเธอไว้อย่างไร ผู้เป็นน้องชายเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจนะครับฮึ告状鬼最爱打小报告了ฮึคนขี้ฟ้องคนช่างฟ้องชอบรายงานเป็นที่สุดเลยคำว่าฮึในภาษาจีนเนี่ยเป็นเสียงคึดทัดทางจมูกเป็นการแสดงความไม่พอใจออกเสียงว่าฮึ告状鬼คนขี้ฟ้องหรือว่าคนช่างฟ้องเก้าจ้วงแปลว่าฟ้องร้อง กุยแปลว่าผีแต่ในที่นี้นะครับเป็นคำที่ใช้ด่าคนอย่างเช่นจิ๋วกุยหมายถึงว่าขี้เหล้า เถาเยี่ยนกุยคนที่น่ารำคาญ ตันเฉียวกุยคนขี้กลัวหรือว่าคนขี้ขลาดเรียกว่าตันเฉียวกุย เก้าจ้วงกุยก็คือคนที่ขี้ฟ้องคนช่างฟ้อง最爱打小报告了ชอบฟ้องเป็นที่สุดเลย最爱แปลว่าชอบที่สุดตาเฉาเป้าเก้าอธิบายไปแล้วนะครับแปลว่ารายงานหรือว่าฟ้องเรื่องของคนอื่นเรียกว่าตาเฉาเป้าเก้า ครับผู้ฟังหลังจากทราบความหมายของประโยคสนทนาในบทนี้ไปแล้วนะครับต่อไปขอให้เปิดไปที่หน้าหกสิบแปดของแบบเรียนเราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆในบทเรียนนี้ ศัพท์คำที่หนึ่งเฉียนแปลว่ารังเกียจว่าบ่นว่าหรือกล่าวหาว่าซึ่งการกล่าวหาว่าก็เป็นไปในลักษณะที่ไม่พอใจนะครับเรียกว่าเฉียนเช่นต้าจาโต้เฉียนทาไท่จีเจ้า พวกเรารำคาญนิสัยใจร้อนของเขา ศัพท์คำที่สอง ชีฟู่แปลว่ารังแกแปลว่าระรานก็ได้เช่นไท่หรวนรั่ว会被人欺负อ่อนแอเกินไปจะถูกคนรังแกได้ คำว่าชีคำเดียวแปลว่าหลอกลวงแปลว่าโกหกหรือว่ารังแกก็ได้นะครับเช่นชีเพี้ยนแปลว่าหลอกลวงแปลว่าต้มตุ๋นหรือว่าตบตา จื้อชีชีเหรินก็แปลว่าโกหกหรือว่าหลอกลวงคนอื่นก็เท่ากับหลอกลวงตัวเอง ชีหรวนผ้าอิ่งแปลว่ารังแกคนที่อ่อนแอกว่าแต่กลัวคนที่แข็งแรงกว่า ส่วนคำว่าฟู่แปลว่ารับหรือว่าได้รับหรือจะแปลว่าแพ้ติดลบก็ได้นะครับเช่น身负重任แปลว่ารับภาระหน้าที่ที่หนัก ฟู่ซังแปลว่าได้รับบาดเจ็บเรียกว่าฟู่ซัง เราจะกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไป สวัสดีครับ